มาพี่บาสอยู่ไหนอะ
คุยเข้า warp อะไรอย่างงี้หมดยัง
ไหนอะไรคือ warp อันไหนอันไหนคุย
ไม่พอหลังจากถัดมาสะพานแล้วอ่ะ
อ๋อออกจากสะพานก่อนใช่ไหม
แล้วเรา เออเราก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆเดินขึ้นไปมันจะมี warp อยู่อะที่มันจะมีพวก เอ็น พี ซี อยู่ข้างหน้าสองสอง
ขึ้นนี่คือข้างบนใช่ไหม
เออ
เดินไปข้างบนอ่ะ เดินดิ
แล้วมันจะมี warp อยู่เห็นไหม
เจอแต่ต้นไม้ว่ะพี่ ไหนอะ <laughs> ไหนวะ
print screen มา
นี่เล่นไม่เป็นค่ะอ๋อนี่ไง warp แล้วบอกข้างบนมันอยู่ขวามือ อ๋อหมุนจอได้
อ้าวก็ จอไงคลิกขวาค้างแล้วก็หมุน
โอ้ตาย โอ้ตาย
พี่ก็เลยคิดว่าเป็นข้างบน
โถ แล้วไหนคุยกับตัวไหนอะ
คุยกับตัวกลางอะไรที่มันเป็นเบสเป็นทีคนเดียวอ่ะตัวเดียว
มันมีแค่สองตัวพี่ มันมีสองตัว
เข้า warp ไปดิ
อ๋อเข้า warp ก่อน
เออเข้า warp ไป
ไม่ไม่ต้องคุยกับทหารใช่ไหม
เออไม่ต้องคุย
<laughs> อันไหนตัวไหน
เข้า warp ไปปุ๊บก็คุยกับตัวเดียวอะที่มันยืนอยู่ตัวกลางอ่ะ
ที่หน้าตาน่ารักวะ
ผู้ชายดิน่ารักบ้าบอ
อยู่ไหนวะอาราเล่เนี่ยเหรอ
เบรดดิมันชื่อเบรดไหมเหรอ
ไม่เห็นมีเลย
ไอตัวกลางไอเอ็น
มีแต่ตัวผู้หญิงอ่ะ
พี ซีพอ พอ warp เข้าไปมันจะมีตัวเดียวใช่ไหม
เครื่องนู้นแม่งบิน
ใช่ มีตัวผู้หญิง
เออนั่นแหละก็คุยไปเรื่อยจนกว่ามันจะ
แล้วบอกชื่อเบส
เออชื่อเฮียอะไรจังแม่ง
เออ เศร้า
นี่คุยไปเรื่อยๆแล้วเลเวลมันจะ up แล้วนี่มันจะให้ชุดเรามาใส่อ่ะ
เออ อะไรวะเนี่ย คลิกรัวเลยแล้วกัน แล้วไง ไหน เวลไม่เห็น up เลย
อัพดิคลิกไปเรื่อยๆอ่ะ
เวลหนึ่ง
แล้วมันก็จะเป็นเลขสาม
โอ้เวล up แล้ว เวลสองแล้ว เริ่มเริ่มต้นการฝึกเหรอ
Installing ใช่
เออเริ่มต้นการฝึก
ไม่เข้าใจสักอย่างอะพี่ ตัวกูอยู่ไหนเนี่ย
พี่ก็ลืมพี่ก็ลืมแล้วเหมือนกัน
มาดิเดี๋ยวพี่พาไป
เอ้าทำไมคนอื่นมีหมวกหมดเลยอะ
เฮ้ยของใครของใครของใครแดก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 
ใส่ดิ ดับดับกด Antinet แล้วก็ตัว E อ่ะ
แอนติเนตและอี ไหนอะหมวก
อยู่ในช่องที่สอง
ไม่เห็นมีเลยเลย ไม่มีอะไรสักอย่างเลย
ยังไม่มามั้ง
เขาบอกในห้องนี้มีคนที่ชื่ออะไรอยู่ก็ไม่รู้
เออ นั่นแหละแล้วไปคุยกับมัน
อยู่ไหนอะ
มีคนเล่นอาชีพปืนแล้วเหรอวะ
ปืนไม่เอาไม่สนไม่อยากจะ
จินฮา จินฮานี่อยู่ตรงไหนอะ ไม่ฮาเนี่ย
จินฮาอยู่ขวาบน
อยู่
ขวาบน อ๋อ นี่ไง นี่ไงเจอแล้ว
เออนี่มันเดินอยู่คนเดียว
ไอห่า
แล้วก็ค่อยไปคุยกับกาฟา
กาฝาก
ใช่
กาฟา
<laughs> กาฝาก ส่งกูที
กรุณาส่งข้าไปซ้าย
ไม่ไหนก็พาราบัส
ฮะ
ไม่ไหนก็พาราเอาลากไงให้ดาบมันยิง
พาราไซอะนะ
อืม ไม่ดีมั้ง
ไปเล่นขี้ไปเล่นกับขี้
เป็นเรื่องที่
อย่างนั้นต้องฟาร์มก่อน อย่างนั้นเวลาเขา map มาผมต้องไปฟาร์มก่อน คุยใครต่อเนี่ย
ลากคีป
ก็คุยกับกาฟาแหละ
อันไหนเนี่ยข้าสามารถไปที่นั่นได้ด้วยตนเองส่งข้าไป ส่งกูเถอะ
ที่อื่นไงและนี่ก็
อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้ว
มาแรกอ่ะ เพนโทล่าอะไรอะนะ
ทำไงต่อ
เออแล้วก็ว้ามา
ณที่นี้สนทนากับ ผู้ที่อยู่ข้างๆตัวข้าอยู่ข้างๆตัวมึงไม่มีเลย นี่เหรอยังไม่ถึงหน้าที่ของ ไอสัตว์อ่าเจอแล้วข้างเหี้ย
มัน
เศร้าแล้วเนี่ยคลิกอย่างเดียว
เอางั้นก็เล่นไหนแหละไหนลาก
เข้า
อันไหน
มาเจอ
มาแล้วแล้วก็เดิน
เกี่ยวกับเซฟ
ฮะ
เกี่ยวกับอะไรเนี่ย
สามสามไหนก็ไป
ไม่ดิไม่ไม่ไม่ต้องถามไอ้พวกนั้นนะมันแค่แนะนำไม่เฉย
ลองเดินไปชั้นสองดิ
อ๋อยกเลิกให้ไหม
มี <coughs> มีมีปั๊มมั้ยล่ะ
เออ
พวกเลือดอ่ะ
แล้วพอยังอ่ะ
ลองเดินไปชั้นสองดูหรือไม่ก็หาตี้แถวนี้ดู
แล้วก็ teleport เอาดิ พี่ไม่เดี๋ยวข้าต้องการไป teleport ที่อื่นอ่ะ
อ๋อ teleport
เออ บาสแป๊บนึง เดี๋ยวพี่เข้า ที เอส ไปดูเผื่อว่าพวกใน ที เอส แม่งจะเล่น
teleport ไปที่ไหนอ่ะ
อ๋อ เพนโทล่าไงอันแรกอ่ะ
เป็นโทล่า อืมเศร้า
พอนเทล่าเพนโทล่าไหนอะ
เออพอนเทล่า
มึงจะไปแพนแพนโดล่าเหรอฮะมึงจะไปอยู่กับพวกไอ้ไอ้อันนั้นนะนะ
แพนโดล่าเฮ้ยมี มีตัวอะไรด้วย ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะเนี่ยแล้วดาฟก็เดินเดินมาตรงมุมซ้ายเห็นว่ามันจะมีไอ้นกบินบินอยู่อ่ะพี่ยืนเป็นบอยแบนด์อยู่เนี่ยสองคนอ่ะ
ไปไหนอ่ะ อืม อยู่มุมซ้ายมุมมุมเหี้ยคนหรืออะไรเนี่ย
หมุนจอหน่อยก็ได้
หมุนไปทางไหนอ่ะ
ไหนวะดาฟชื่อว่าอะไรวะ
เดียวนอน
มี เจ อาร์ ป่ะเนี่ย
<coughs> พี่อยู่ตรงไหนฮะพี่
อะดับ มี เจ อาร์ ป่ะ
ไม่มี
กูว่าแล้วไอ้นอกคอก
ไม่สั่ง
เนี่ยพี่พิมพ์อ้าว ไหนวะ
อยู่ไหนกันเนี่ย
เนี่ยมันมีนกนกบินอยู่ไอ้ตัวที่มันนั่งอยู่อ่ะมันมีนกบินอยู่เนี่ยอยู่บนหัวมันอ่ะ
ตัวที่นั่งอยู่
ฝั่งซ้ายเนี่ย
ทางซ้ายอ๋อหมุนเนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่ ถ้า
ไป
เออนี่ไงเจอแล้วไอ้ดิโอนอสเนี่ย
ถ้า
อ้าวและไอ้ไอ้ดาบมันจะเดินไปไหน
<laughs> เฮ้ย
ชื่อกูชื่อถังติดน็อตอ่ะ
ปะปะ ลงวาร์ปล่างมาดับมา
ไปทางไหนวะเนี่ย
นี่นี่วาร์ปข้างล่างเนี่ย
ไหนอ่ะ
หมุนจอดิหมุนจอ
อ๋องงแล้วเนี่ย
มันจะมีวิ่งวิ่งอยู่เนี่ย
โปรดรอ
แล้วมันตีกันไม่ได้เนี่ยนะ
มานี่มานี่เดินลงมาเลย ตรงไปเรื่อยๆ
ไอ้เหี้ยมันเดินบ้างไม่เดินบ้าง
เข้าเข้าวาร์ปล่างสุด นี่แหละเออแม่งเพิ่งเปิด
ไหนวะ เดี๋ยวเดินไปไหนทำไมมันเดินมันกระตุกกระตุก
ตรงมาเลยตรงมาล่างสุดเลย
เออเออเออขวาด้วย
ดันแค่ดีป่ะ
เติมไม้ก่อน
อ่าแทงอะไรเยอะ
ไอ้เหี้ยอ้าวหมดไปแล้ว อ่าเรียบร้อยแดง
เออพี่หมอ
ป่ะตามหัวกันไปเนี่ย
ตามหัวมัน
ไอ้เดินเด้ ไอ้เหี้ยเอ้าไม่เดินอีกเอ้ย
เซิร์ฟแม่งแหลกสัตว์อ่ะจริงๆ
เอ้ยไข่ใครก็ไม่รู้ แล้วมันจิ้มเท่าไหร่ก็ไม่พังวะพี่
เฮ้ยมีโล่นะเว้ย
เอาแตกแล้ว
นี่อะแตกแล้ว
ทำไมเก็บของไม่ได้วะ
นี่พี่เก็บได้
อ้าว
<coughs>
โอ้โหแต่ละคน
เข้ามามัน
มอนหายแล้วมอน
ตีสีแดงกับสีส้มนะห้ามตีสีเขียวดับ
อะไรคือสีเขียว
ไหนวะอยู่ไหนกันเนี่ยวันเนี้ย
เนี่ยไอตัวกระโดดเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ย ตีได้ทุกสียกเว้นสีเขียวกับสีสีเทา
สีเทา
เนี่ยดับมา เดี๋ยวพาไปหามอนก่อน
หาหมอ
ลาดแม่ง
<coughs> เฮ้ย
ลาดเอ้า
อย่าโอ้โห
เอ้ยเอ้ยใคร
ตาย
อย่าไปตีอย่าดับอย่าไปจิ้มมันอย่าไปจิ้มมัน
ตาย เอ้ยช่วยด้วยเดินดิ
ตายแล้ว
เอ้ยใครตายก็ไม่รู้เนี่ย
ไอ้เหี้ยบอก บอกแล้วอย่าไปจิ้มไอ้ตัวสีเขียวเขียวเขียว
ใครตายก็ไม่รู้
อุ้ยชิบหายแล้วแล้วกูไปไหนเนี่ย
เนี่ยดับตีพวกเนี้ย
เศร้า
บัฟ
ฮะพี่
ไอ้เหี้ยกดติ้งเกิด
ฮะ
ไอ้สัตว์กดติ้งนี่
บวกดิบวกดิ
บวกเหี้ย เออกูลากกูลากลากบอสก่อนเกียนไอ้เกียนมาดิไอ้สัตว์
ลากเขาอีก
<coughs> กูลากกดติ้งมาหน้าว้าไปเหี้ย แหลกๆงั้นกูตายอีก
แจม
เฮ้ยเฮ้ยกูตายกูตาย เรียบร้อย
ว่าไม่ได้อะไรเลย
ลาก่อย เนี่ยนะอ๋อมีสกินตาย
กดไอ้เหี้ย
โกตาย ลากเองตายเองไปนอนอะไรนั้นนะ
ลากเองตายเองไอ้ชานกูจะลากไปหน้าวาร์ปไอ้เหี้ยแม่
เฮ้ยมีมีคนโดนโกดอุ้ยสี่ตัวพี่ อุ้ยตายตายเฮีย
เออ ไอตัวนี้มันโกดเล็กเฉยๆบอสแม่งวินวอล์กอยู่
ใครแม่งต้องตีนลากมาหาวะเย้ย
พี่แมว
กูนี่แหละลากมา
ไม่ใช่ตอนนี้มีสี่ตัวนะ
เอ้ยเดินดิมึงเดิน เออนั่นแหละ
นี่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 นั่นแหละตีตีตี
เฮ้ยเขียวไอ้เขียว พี่นี่เสอเร็วจริง
ไม่ตีวะ
เฮ้ยโอ้ พี่ทิมตรงนู้นแต่แม่งตายตรงนี้ โด โด อะไรก็ไม่รู้เอาไว้ก่อนไอ้กระปุกนมเนี่ย
จะเวลแปดแล้วเอ้ยเอ้ยตีดิตีดิ
เฮ้ยเขียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นไหมเนี่ยเอ้ยไอ้เหี้ยนั่นมานอนอยู่น่ะ เนี่ยแม่งนอนกันอยู่สองคนเนี่ย สงสัยง่วง
สภาพนี้ใช่ไหมสีเขียวเฮ้ย มันเป็นอะไรอ่ะ
ง่วง
ง่วง
ใครไปวาปะ
ไอ้เขียวแม่งเยอะจัง
ผมผมผมเวลแปดแล้ว
อ๋อ
เปิดรถมาเปิดนี่น้ำตาไหลเลยนะ
มันคืออะไรเปิด
เปอร์เซ็นต์ไง อี เอ็กซ์ พี อ่ะ
เปอร์เซ็นต์เวลไง
อ๋อ
หนึ่งเปอร์นี่น้ำตาไหลเลยนะเวลสักเจ็ดแปดสิบเงี้ย
ทุบความทิ้งเลย ไหนพี่อยู่ไหน
เดี๋ยวพอเปลี่ยนเปลี่ยนจ็อบไป
ผมจะไปช่วย
บาบิลันก็ได้ คนน่าจะเยอะก็เยอะอยู่ดีไอ้เหี้ยแม่งเยอะทุกที่แหละ
เดี๋ยวดูทีที่รู้ไม่ไม่ไปแถวกลางแมปแล้วอ่ะไม่ไปแล้วอ่ะ แม่งลากมาสี่ตัว
อยู่ไหนก็คนเยอะ
เออ
ไอ้ชั่ว กูแทงแม่งเสือกมิดไม่ใช่ไม่ใช่บาสแทงไงดาบตัวเดียวกันบาสแทงมิดแต่แม่งแทงโดน
ตายอีกแล้วเหรอ
เอ้ย
แม่งจังไร
เอาเก็บของไว้ได้
<laughs> โดโดโด
<coughs> เพิ่งสร้างเพิ่งสร้าง
รอด้วย
ไอ้
กว่าจะหาเจอไอ้เขียว
เดี๋ยว
หาของทำหน้ากากอยู่
ไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยมันมันไม่ตีมันไม่ตีมันไม่ตี นี่ลาสช็อตลาสช็อต
หน้ากากยิ้ม
เฮ้ย
เก็บไอ้นี่สิบอันนี่สิบอันแล้วก็อันนี้สิบอัน
ไปไกล
เฮ้ยมันเพิ่งเกิด
อ๋อ
ๆเออ
เอ้ยกูได้โดของไหม
ไม่ได้อะไรเลย
บอสเมื่อกี้ไปเจอบอสอยู่
เฮ้ย ไอ้ไอ้ตัวโอ๊ย
เฮ้ยนั่นไงดับเอาดับดับตาย
ไอ้ดับตายสมน้ำหน้า
เมื่อกี้นี้เขาเมื่อกี้นี้มันวิ่งไปหาโค้ดเองเว้ย
มันแหลก
ใช่เหรอ
มันแหลก
ลิฟต์บอกได้เลยว่าลิฟต์
no
อันนี้ไม่ใช่ความผิดกูนะมึงวิ่งไปหามันเอง
ไกลไหมเนี่ย
นิดหน่อยพี่ตายไปสามรอบไม่เป็นไรหรอก
มีตี้ป่ะ
โฮลี่ชีต
กดพิมพ์ดิเนี่ย
โคตรอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยอินเทอร์เน็ตซีกดพิมพ์เลยหาตี้เวลสามสาม
มา มา